สวัสดีครับทุกคน แล้วเราก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมกับรอบนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่นะที่เพื่อนผมสนับสนุนโดยตรง นี่หลังจากที่เราจบ Neon White ไปใช่ไหมทุกคน เพื่อนผมก็บอกว่าเขาอะแนะนำให้เราเล่นเกมนี้ อยากเห็นเราเล่นเกมอะเกมมันน่าสนใจ แต่ว่าเรายังไม่มีงบ เราก็เลยว่าเออยังไม่ได้เล่น เพื่อนผมก็เลยว่างั้นมึงรับไป แล้วมันก็ซื้อเกมนี้ให้กับเรา นั่นก็คือเกม Signalis นะครับผม เป็นเกมยังไง ไม่รู้เหมือนกัน ผมลืมไปแล้ว เคยดูมามาก่อนแล้วนะว่าแบบมันเป็นเกมเหมือนเกี่ยวกับเอาชีวิตรอดในอวกาศ มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าผมไม่รู้เลยว่ามันเกี่ยวกับอะไรเนาะ มันต้องเล่นยังไง เป็นเกมแนวไหน อันนี้ไม่รู้เลย อันนี้คือมาแบบ เออ มาแบบไม่ได้เตรียมตัวอะไร มาเล่นให้ดูแบบเป็น first walkthrough นะทุกคน โอเค โปรเจกต์นี้จะใช้เวลานานแค่ไหนไม่รู้ แต่ถ้าใครติดตามก็ขอบพระคุณมากนะทุกคน โอเค แต่ตอนนี้เราไปลุยกันเลยดีกว่า อย่างแรกที่ผมเข้ามาเนี่ย ผมงงว่าตาผมเบลอหรือว่าฟอนต์มันเบลอ แต่ผมคิดว่า มันน่าจะเป็นกราฟิกของเกมนี้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมขอเวลา setting แป๊บนึง มา ลุย Some part of this gameplay may consider violent and cruel อ๋อ อาจจะมีภาพรุนแรงนะ เป็นคำเตือน Signalis Press any key Profile ศูนย์หนึ่ง ตื่น อะไรอะ เราเป็นครึ่งคนครึ่งหุ่นยนต์เหรอ ใช่ไหม โอเค อยู่ใน pod เหมือนเป็น hibernation เหมือนเป็นแบบว่าสำหรับการเดินทางในอวกาศ ฮะ เล่นเลย ไม่มี tutorial เหรอ อะไรอะ กด shift วิ่ง อะไรอะ ตื่นมางงๆ The lock is defective. This door cannot be opened. ประตูมันล็อกอยู่ เปิดไม่ได้ Climb up โอเค ปีนขึ้นไปก่อนแล้วกัน มันเป็นสมุดอะไรวะเนี่ย Penrose Type Vessel Fuel Operation Manual ตรงนี้ผมต้องขออนุญาต voice over นะครับผม เพราะว่าผมใช้เวลาแปล ตอนที่ผมเล่นเนี่ย นานมาก เพราะว่ามันเป็นศัพท์เฉพาะเนาะส่วนใหญ่ แต่ว่าผมสรุปมาให้ได้ประมาณนี้ก็คือยาน Penrose เนี่ยเป็นยานระดับ low cost นะครับผม ออกแบบมาเพื่อใช้ในการสำรวจนอกระบบสุริยะนะครับ เพื่อค้นหาดาวเคราะห์หรือว่าดวงจันทร์ที่มีทรัพยากรสำคัญ แล้วก็เหมาะแก่การอยู่อาศัย ซึ่งยานเพนโรสทุกลำนะครับผมจะทำงานร่วมกันเป็น สอง ทีมนะครับ จะถูกควบคุมโดยนักสำรวจที่ชื่อว่า Gestalt เนาะ แล้วก็จะถูกสนับสนุนโดย แอล เอส ที อาร์ นะครับผม ซึ่งย่อมาจาก Land Survey หรือว่า Ship Technician Replica นะครับผม ซึ่งการทำงานแบบระบบ partner แบบสองทีมเงี้ยทำให้ภารกิจสำรวจเนี่ยสำเร็จมาเยอะแล้วนะครับในอดีต ยานลำนี้เนี่ยจะถูกขับเคลื่อนโดยระบบที่เรียกว่า Orbital Mass Driver นะครับผม ในบทความเนี่ยบอกว่าจะถูกควบคุมโดยนักบิน Gestalt นะครับผม จากห้องควบคุมหรือว่าห้องนักบินนั่นแหละ ส่วนทีม แอล เอส ที อาร์ เนี่ยที่เราได้บอกไปก่อนหน้าเนี่ยก็จะทำหน้าที่ซ่อมบำรุงยานแทนนะครับผม ก็คือก็จะแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนระหว่าง สอง ทีมนี้ คือในบทความหนังสือเนี่ยก็มีแค่ สาม หน้านะ แต่ผมใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีในการแปล เพราะว่าเรียบเรียงค่อนข้างที่จะยาก แต่สาระสำคัญก็อย่างที่บอกผมได้สรุปไปให้แล้ว มันสอนเราเฉยเพราะว่า ยานนี้มัน operate ยังไง อุ้ย มันตู้เหมือนที่เราตื่นขึ้นมาเลยหรือเปล่า โอเคทำอะไรไม่ได้ Penrose ห้าหนึ่งสอง อ๋อ นี่คือยานที่เราอยู่นี่ว่า ยาน Penrose อ้าว ห้องนี้ทำอะไรไม่ได้เหรอ อ้าว แล้วมันมีทางอื่นให้ไปด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไงขวามือ อุ้ย ซ้ายมือก็ไปได้ ไปซ้ายมือน่าจะล็อก ไปลูกกากบาท ซ้ายมือไปไม่ได้วะ ไปขวาดีกว่า หนังสืออีกแล้ว แอล เอส ที อาร์ Feature Repair Logic Module แอล เอส ที อาร์ Type Replica like yourself are equipped with Specialized Repair Logic Module อาร์ แอล เอ็ม เหมือนจะเป็นการแนะนำเครื่องมือ อาร์ แอล เอ็ม เป็นเครื่องมือบางอย่างที่ช่วยให้เราสามารถซ่อมแซมตัวเอง แล้วก็เครื่องมือที่สำคัญได้ ซ่อมแซมตัวเอง การเข้าถึง แอล เอ็ม Functions Enter Inventory Screen Processing Select Item Repair with A and D Press F to open Combat Menu อ๋อ อ๋อ เป็น อ๋อ นี่คือ อาร์ แอล เอ็ม อ๋อ แล้วเราคือ แอล เอส ที อาร์ เว้ย เราคือ เราคือเทคนิค Technician Replica คือหน่วยช่างของของยานลำนี้นี่เอง ใช่ เราคือหน่วยช่างของยานลำนี้ แต่คนขับ คนขับไม่ใช่ทีมเรานะ คนขับน่าจะเป็นอีกอีกกลุ่มหนึ่งอ๋อ คือเราเป็น แอล เอส ที อาร์ นี่ไง ดูจากตรงกลาง อ๋อ มี map ด้วย อ๋อ นี่คือเป็น เหมือนจะเป็นศูนย์ควบคุมที่เราสามารถควบคุมได้ทุกอย่าง Inventory Quick and Change Floor อ๋อ เปลี่ยนชั้นได้ด้วยเหรอ Toggle Map Scrolling เลื่อน อ๋อ อุ้ยอุ้ยอันนี้อะไรอะ Module Memory อ๋อ คือ หนังสือที่เราเก็บมา อ๋อ มีแค่สองเล่ม มันคือข้อมูลที่เราเก็บได้ระหว่างทาง โอเค แต่ผมดูจากแมปแล้วเนี่ย เหมือนว่าตอนนี้เราอยู่ Mess Hall ใช่ปะ ข้างล่างเราจะไม่ได้ไป ยังมีประตูสีเทาข้างล่างอยู่ เราจะต้องไปสำรวจที่นั่นก่อน ซึ่งมันก็คือทางซ้ายนี้ แล้วก็ลงล่าง ใช่ไหม ห้องนี้ยังไม่ได้มาใช่ไหม ซ้ายนี้ไปได้ ด้านล่างนี้ก็ไปได้ ขวานี้ไปไม่ได้ โอเค ไปซ้ายก่อนแล้ว อุ๊ย อะไรอะ Penthouse ห้าหนึ่งสอง ไม่มีมุมมอง อุ๊ย ชุดเหรอ ชุด เอ วี เอ สูท แต่ว่าอยู่ในอันนี้ อยู่ในตู้ เอาแล้วออกไงอะ ด้านซ้ายนี่คืออะไร มีชุด มีชุดหนึ่งถูกเอาออกไปแล้ว อ้าว มีคนเอาชุดไปแล้วเหรอ Penrose ห้าหนึ่งสอง Airlock Control โอ้ Airlock Key Require ต้องมี Airlock Key ก่อนถึงจะเปิดได้ อ๋อ อ้าว แต่มีคนเอาสูตรไปแล้ว แสดงว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวดิยานเนี่ย เอ้ย มันจะอยู่คนเดียวได้ไง มันมาเป็นทีมนี่ มันก็ต้องมีคนอื่นอยู่ด้วยหรือว่าถูกปะ เออ เฮ้ย นี่ห้องคนขับหรือเปล่า ที่เราพูดถึง เหมือนยานมันจอดอยู่ในดาวไหนนะเนี่ย มันไม่ได้ขับอยู่กลางอวกาศนะเนี่ย มันจอดอยู่นะเนี่ย อ่ะ The Starboard Control Panel ก็คือเป็นศูนย์ควบคุม แต่ตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้เพราะเหมือนจะมีปัญหาด้านไฟฟ้าขัดข้องนิดหน่อย โอเค อันนี้น่าจะเป็นทั้งหมดของห้องนี้ เดี๋ยวนะ เรามาจากทางไหนวะเนี่ย กูหลงทาง Flight Deck อ๋อ นี่ไง ศูนย์ควบคุมยานอยู่ตรงนี้ Airlock อยู่ซ้ายมือ ข้างบนซ้ายขวาเรายังไม่ได้ไป คิดว่าน่าจะ อ๋อ ทาง อ๋อ นี่ เอ้ย อ๋อ มันล็อกนี่หว่า มันไปไม่ได้ ทางนี้ไปได้วะ อุ๊ย อะไรอะเหมือนมีอะไรให้อ่านอีกแล้ว อุ้ย เลือด หรือไดอารี่ Woke up from cryo ตื่นขึ้นมาจากการหลับอ่านไม่เข้าใจ แต่เหมือนกับว่า Cycle ห้าสิบเจ็ดเขาตื่นมาจากไอ้ตู้นอนอะแล้วก็เห็นว่ายานลำนี้มันเลอะเทอะแบบว่าเละไปหมดแล้ว มองออกไปข้างนอก การบินซัมยาบางอย่าง Lost in thought เหมือนแบบหลงไปในความคิดเหรอ something บางครั้งฉันรู้สึกอ่านไม่ออก คือบ้าน ก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย อะไร What ตรงนี้ขึ้นไปได้ไหมอะอ๋อ ห้องนอนของพนักงานแก๊สแกสทอลเกสทอลอ๋อ นี่เป็นตู้นอน ตู้นอนของเกสทอลงั้นเหรอ เราไปครบหรือยังผมว่าเราไปครบแล้วนะเนี่ย ชั้นนี้คือไปครบหมดแล้วนะอะไรต้องลงชั้นล่าง ไหนดูที่ชั้นล่างเรา ชั้นล่างไม่มีอะไรเลยเว้ย lower deck คือชั้นล่างไม่มีอะไรให้เราทำเลย แต่ชั้นบนเราก็สำรวจไปหมดแล้ว ไม่ใช่เหรอ ว่าเราต้องตกหล่นอะไรบางอย่างไปแน่เลย เดี๋ยวก่อนเครื่องพวกนี้ทำอะไรได้ไหมอ๋อ เป็นเครื่องมือสำหรับตู้นอน แบบตรวจเช็คต่างๆ สภาพร่างกาย เอ๊ะ ตอนนี้มีปัญหาไฟฟ้าถูกไหม มีปัญหาไฟฟ้าแล้วอุ้ย ห้องนี้ยัง เอ้ย อันนี้เรายังไม่เคยดูเลยนี่หว่า Penrose ห้าหนึ่งสอง Status Critical System Failure ก็คือระบบพัง Location Unknown Planetary Surface อยู่บนพื้นดวงดาวที่ไม่รู้จัก สถานะลูกเรือ เอยอง Gestalt Pilot นักบิน ไม่มีสัญญาณ แอล เอส ที อาร์ ห้าหนึ่งสอง Replica Unit Active อยู่ที่ Mess Hall คือเราหรือเปล่า ใช่ไหม Hard landing on the surface has damaged critical system ก็คือลงจอดด้วยความรุนแรงก็เลยทำให้ระบบมีปัญหา อุณหภูมิพื้นผิวค่อนข้างที่จะต่ำมากสำหรับดาวดวงนี้ จะต้องมีชุด เอ วี เอ ถ้าเราอยากจะไปสำรวจ feel นั้น โอเค เป็นการเตือนเรานิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวนะ เราคือ แอล เอส ที อาร์ ห้าหนึ่งสอง ใช่ไหม ผมจะได้ไม่เข้าใจผิด น่าจะใช่นะ ต้องไปหาสูตร เอ วี เอ แต่สูตร เอ วี เอ เปิดไม่ได้เพราะไม่มีคีย์การ์ด so คีย์การ์ดมันจะอยู่ที่ไหน ห้องนักบินหรือเปล่า เราอาจจะสำรวจไม่ครบหรือเปล่า ห้องนักบินน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น Judging from the road out read out there's no chance I will fly again ก็คือดูจากหน้าจอแล้วเหมือนจะกลับไปบินอีกครั้งไม่ได้แล้วแหละ คืออาการหนักมากสำหรับยาน เอ้ย A fade ภาพจางๆบางอย่าง Pick up อ้าว แน่นอนเนี่ย เก็บภาพขึ้นมา เฮ้ย A landing a dog asset ก็คือช่วยในการลงจอด เครื่องพังเพราะว่าลงจอดรุนแรงเกินไป โอเค อ๋อ เราต้องสำรวจแบบหมดนี่เลยนะเนี่ย ก็คือเรายานลำนี้น่าจะพังละ Ship Control Panel ก็คือยานลำนี้แทบจะหมดหวังในการขึ้นบินอีกครั้ง โอเค ในยานผมว่าเราน่าจะเคลียร์หมดแล้ว อุ๊ย ผมเห็นแล้ว Look like pigment cryo โอเค ปึ๊บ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 เอาแล้วไง เบาะแสแรกที่เราได้มา แต่มันเหมือนจะเป็นภาพเราถ่ายติด เป็นภาพถ่ายเราปะ ผมจำไม่ได้ว่าเอาไปเปิดอะไรวะ ตู้นอนปะ ตู้นอนหรือชุด เอ วี เอ วะ ตู้นอนดิ นี่ไง โอ้โห มีใครอยู่ในนั้นไหม กดเปิดอย่างรวดเร็ว อ้าว ไม่มีใครอยู่ หรือเปล่า ไม่มีใครอยู่เลยว่ะตู้นอน เฮ้ย แต่มีบางอย่างอยู่ข้างล่าง A two piece of a key snap in half โอ้ย Airlock key เหรอ เก็บเข้ามาก่อนแล้วกัน ไม่แต่คือ ไอ้เหี้ยมันหัก มันหัก ต้องคอมไบหรือเปล่า มันหักอะเราจะไปใช้ได้ไงวะ เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อนว่า ไอชุด airlock อยู่ไหนวะ ข้างล่างใช่ไหม แค่ข้างล่างนะ นี่ไง อยากรู้ใส่ได้ปะวะ ใช้ไม่ได้อ่ะ ต้องซ่อมคีย์การ์ดก่อน I need to repair airlock key card before I use it ต้องซ่อมก่อน ไอ้เหี้ยแล้วคีย์การ์ดกูจะซ่อมได้ยังไงวะ A pale sky stretch beyond the head โอ้โห ท้องฟ้าสีขาว ซ่อมคีย์การ์ดเหรอ ลองคิดสิว่ามันจะซ่อมยังไง ไม่น่าใช่แค่กาวแปะปะ มันจะต้อง เทป เจอเทปแบบงงๆ คอมไบเลย ได้เฉยเลย What first first time so lucky ละโบ เอ้า แล้ว แล้วคือติดเทปแล้วใช้ได้เลยเหรอ อ่ะ ชืบ ลูดเข้าไป e confirm มาแล้วครับ ชุด เอ วี เอ ดูจากธงแล้วน่าจะเป็นชุดของประเทศจีนหรือเปล่า มีดาวสามดวงสีแดง ให้ผมพูด เอ้ย เอ้า อ๋อ อยู่ในยานแค่นี้เหรอ เรา เราได้ผจญภัยแล้วเหรอ A Game by Rose Engine Intro กูติดไป Intro ไปประมาณครึ่งชั่วโมง มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แต่ดาวดวงนี้เหมือนจะมีสิ่งก่อสร้างอยู่แล้วนะ ผมดูจากสภาพแวดล้อมมัน ดูดิ เป็นดาวที่เราไม่รู้จักก็จริง แต่แต่เหมือนดาวดวงนี้มันจะมีสิ่งก่อสร้างบางอย่าง ตั้งไว้อยู่แล้วอะ โอ เอ็ม จี นี่เราต้องเดินเหรอ ฝ่าพายุหิมะ คือกูมองอะไรไม่เห็นเลยอะ เฮ้ย เสาอะไรอะ มันเป็นประตูบางอย่าง ประตูมิติหรือเปล่า อ้าว เป็นหลุมลงไปข้างล่าง เนี่ย มันเหมือนทุกอย่างมันแบบถูกสร้างมาไว้ก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วเราเพิ่งมาเจอ แต่ประเด็นคือดาวดวงนี้ไม่อยู่ในฐานข้อมูลของเรานะ นั่นก็หมายความว่ามันมีสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นมาสร้างไว้ก่อนแล้ว มีหลุมประหลาด แล้วก็มีแสงจางๆอยู่ ควรจะคลานลงไปไหม เอ้ารออะไรอะ ไปดิครับ เป็นทางเดียวแล้วหรือเปล่า ปึ๊บ คลานลงไป อะไรอะ อุ้ย What? เครื่องส่งสัญญาณเรดิโอ เหมือนจะถูกเชื่อมไว้กับคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เหรอ คอมพิวเตอร์จอว่างเปล่าไม่มีอะไร What the hell Oh Imperial Series pretty sure หนังสือที่ถูกแบน หนังสือที่แบบห้ามห้ามขายอะไรเงี้ย ภาพมืดมืด Coastline and Iceland there เป็นภาพเหมือนชายฝั่ง มันเป็นภาพถ่ายใช่ไหม น่าจะไม่ใช่ภาพวาด นี่เป็นธงชาติของเรา อ่า นี่คือธงชาติของเรา โอเค ไม่ใช่ประเทศจีนนะทุกคน เป็นประเทศอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเป็นประเทศนักสำรวจด้วยนะ เป็นรูปกล้องส่องทางไกล พร้อมกับดวงดาวสามดวง โค้ดสีคือดำแดงเหลือง ให้เป็นประเทศแห่งการสำรวจอวกาศ หรืออะไรอะ An ancient looking tomb Pick up อ้าว เก็บดิ ราชาสีเหลือง เฮ้ย เฮ้ย เตรียมตัวที่จะส่งข้อความ preparing to send message เตรียมตัวส่งข้อความอะไรวะ อักตุง อักตุง สามเก้าสี่แปดหก สามเก้าสี่แปดหก โอ้ยอย่าเยอะสิ กูจำไม่ได้นะเนี่ย หกศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ อุ้ย สองสี่สามสองหก เฮ้ย Great Hole Secure หลุมถูกขุด อะไรวะเนี่ย Remember our promise อย่าลืมคำสัญญาของพวกเรา Wake จงตื่น Signalis Link Orbital เลขชุดเมื่อกี้คืออะไร ใครจำได้ บอกกูด้วย เพราะกูจำไม่ได้นะ Synchronize เป็นภาษาจีนนี่หว่า เอ้ามาแล้วเฮีย โอ้โอเคมีแผนที่อยู่ผมนึกว่าเราไม่มีแผนที่แล้วเดี๋ยวก่อนเราต้องสำรวจห้องนี้ก่อน ห้องน้ำเก่าๆเหมือนจะ เสียหายไปเยอะอยู่นะ แล้วเรามาโผล่ที่นี่ได้ไง ฉันมาไกลถึงที่นี่เพื่อที่จะหาเธอ มันไม่มีทางหันหลังกลับแล้วหาใคร เธอคือใคร I don't need to go back คือลิฟต์ขึ้นไปชั้นพื้นผิวมั้ง เอาแสดงว่าที่นี่มีคนมาก่อนแล้วสิ There's a key card with a note tape to the window of the reception มีคีย์การ์ด กับโน้ตติดอยู่ อ๋อ ก็คือเขาเรียกว่าอะไร staff อะทีมงานพนักงานที่นี่น้อยมีน้อยเกิน แต่จะมีพนักงานใหม่มาตอนมาที่ classroom สี่ ซี North East เหรอ ตะวันออกเฉียงเหนือปะ โน้ตอะไรอีกวะ นี่ต้อนรับสู่ เอส ยี่สิบสาม เชียร์พิสกี้เชียร์พินสกี้ เราถูกส่งมาที่ เอส ยี่สิบสาม เป็นสถานที่สำหรับการเริ่มต้นใหม่ Frontier at the frontier of solar system helping the war for เหมือนเป็นสถานที่ฝึกสอนเราให้มีทักษะต่างๆ แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะไปสู้กับจักรวรรดิจักรวรรดิอะไร สงครามอวกาศหรือเปล่า อ๋อ เป็นเหมือนใบปลิว อืม เป็นเหมือนใบปลิว เหมือนเป็นที่นี่เหมือนเป็นแคมป์อะเหมือนเป็นแคมป์ที่ใช้สำหรับ ฝึกอะไรอย่างงี้ นี่ล็อก โอเค The fuck ล็อก อ้าว เหี้ยกูไปไหนไม่ได้เลยปะเนี่ย อ๋อ อ๋อ ลิฟต์ไปได้เหรอ อ๋อ นี่เป็นที่ที่ฉันลงมา ไม่จำเป็นที่จะต้องกลับเข้าไปแล้ว เอ้าเหี้ยกูไปไหนต่ออะ Get the visitor pass from receptionist อ๋อ นี่คือเราต้องเอาไอ้คีย์การ์ดนี่เหรอ เอ้า เมื่อกี้ไม่เห็นมีเลย เฮ้ยได้แล้ว เฮ้ยมีกล้องวงจรปิดเอ้ยกล้องวงจรปิดทำงานอยู่ด้วยนั่นน่ะ คุณเห็นหรือเปล่า ใช้กุญแจ ห้องนี้ไปเฮ้ย อะไรอะ A dead ill unit เหมือนถูกติดเชื้ออะไรบางอย่าง อะไรทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น ติดเชื้อไบโอไบโอบางอย่าง ทำไมถูกทิ้งไว้ที่นี่ศพนี้ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เลยเลย กูมาทำไมกูยังไม่รู้เลยเนี่ย วิส่องอะไรไหมเอ้ยนี่มันเป็นเหมือนห้องสมุด เออ ห้องสมุดจริงด้วย library เฮ้ยเฮียติดตู้ ออกไม่ได้ โอเคไอ้สัสเอ้ยเกือบ ไม่มีอะไรคลิกเลยเหรอ ห้องนี้น่าคลิกมาก เออ นี่ไง First Aid Kit อ๋อแต่ใช้ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ ไม่ได้ดีไซน์ให้กับเรา เหมือนเราเป็นครึ่งคนครึ่งมนุษย์บางอย่าง เลยใช้เครื่องมือบางอย่างสำหรับมนุษย์ไม่ได้ อ๋อเฮียล็อกทุกห้อง ห้องนี้ไปได้ ค่อยๆสำรวจไปนะกล้องวงจรปิดอีกแล้ว Saving progress no data ไฟล์หนึ่ง อ๋อ นี่คือห้องเซฟ อ๋อ นี่คือห้องเซฟนี่เอง โอเค หลังจากเราเจอจุดเซฟเนี่ย เราพัก part ที่หนึ่งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน ถือว่าเป็นเกมที่มีปมค่อนข้างที่จะเยอะ ถือว่าน่าสนใจ แต่ศัพท์ที่ใช้ในการต้องใช้ในการแปลเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก แต่ว่าน่าสนใจ เดี๋ยวไว้มาเล่นต่อ part แรกขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายจู้